คนที่ต้องการจะปลูกผมเนี่ยมีใครบ้าง มันสามารถแยกออกได้ทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือผมร่วงผมบางศีรษะล้านโดยกรรมพันธุ์ ซึ่งเราต้องเข้าใจว่าศีรษะล้านเนี่ยมันมีการถ่ายทอดทาง DNA ด้วย พ่อแม่ศีรษะบาง ลูกโอกาสบางเป็นไปได้สูง คนกลุ่มนี้จำเป็นจะต้องปลูกผม เพราะยิ่งอายุมากขึ้นมันจะบาง และโอกาสบางเป็นไปได้มากกว่าคนปกติ กลุ่มประเภทที่ 2 จะเป็นกลุ่มที่คนเริ่มมีอายุมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ชาย แต่เดี๋ยวนี้โดยสถิติแล้วผู้หญิงก็มาแรงเหมือนกันอ่ะขอแยกก่อน ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันมีล้านมากๆ คือจุดเถิกบริเวณด้านหน้าเนี่ยมันจะเริ่มลึกเข้าไปเรื่อยๆ หรือตรงกลางบางและจะขยาย จะสังเกตว่ามนุษย์เองเนี่ยจะศีรษะบางหรือศีรษะล้านท้ายทอยไม่ค่อยมีปัญหา จะอยู่ทางด้านหน้าหรือด้านบนเท่านั้น นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าเราจะย้ายรากผมเฉพาะด้านหลังเข้าไปปลูก กลุ่มที่ 3 จะเป็นกลุ่มของลูกค้าประเภทที่เคยประสบอุบัติเหตุมา หรือได้รับอุบัติเหตุ เช่น ไฟลวก น้ำร้อนลวก หรือมีการเย็บอะไรต่างๆ ที่เป็นรอยที่ทำให้รู้สึกว่าผมบริเวณตรงนั้นมันหายไปเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าคุณได้รับอุบัติเหตุและแผลตรงนั้นมันเป็นรอยแผลเป็นและปลูกแล้วมันจะขึ้น หลายๆ คนที่เคยมีปัญหาเนี่ยเช่นบางคนเคยถูกน้ำร้อนลวกขึ้นมาบริเวณด้านหน้าหรืออะไรต่างๆ เราก็สามารถย้ายรากผมตรงนี้ปลูกได้ กลุ่มที่4เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ลูกค้ามีปัญหาจากการศัลยกรรม เช่นบางคนศัลยกรรมแล้วปรากฏว่าผมมีการร่วงเป็นกระจุกกระจุก หรือมีปัญหาอะไรที่ทำให้กรอบผมเนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมา อันนี้เราสามารถใช้ได้ กลุ่มที่5เนี่ยเป็นกลุ่มที่เกิดจากฮอร์โมนตัวนี้มันมีส่งผลกระทบต่อรากผมได้ ภาวะขาดฮอร์โมนหรือฮอร์โมนสวิงขึ้นมา อย่างที่บอกว่าฮอร์โมนเนี่ยมันจะล้อไปกับร่างกายเรา ฮอร์โมนตกหรือฮอร์โมนค่อนข้างต่ำเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบได้ เพราะฉะนั้นการที่ผมมันร่วงบางมากกว่าผิดปกติ หรือต้องการให้ได้กลับมาเร็วๆเนี่ยคุณอาจจะใช้เทคนิคในการปลูกผมเข้ามาช่วย กลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกลุ่มของคนที่ต้องการไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ต้องการสร้างกรอบหรือ hairline ของผม ตอนนี้ที่กลุ่มมาแรงคือกลุ่มผู้หญิง เป็นคนที่ชอบมัดผมเสยเปิดหน้าตลอดเวลาจนผมล้ม คนผมเริ่มล้มไปด้านหลัง คือคนผมมันล้มไปเรียบร้อย หรือคนที่แสกผมตำแหน่งเดิมเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยมันจะเกิดร่องผม มันเปรียบเหมือนเราหวีผมรอยเดิมรอยเดิมมาตลอดทั้งชีวิต แล้วผมบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันเกิดรอยแสกแสกปุ๊บมันแสกบ่อยๆ แล้วผมมันไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเริ่มมีการปลูกผมเพื่อศัลยกรรม ผมเคยมีประสบการณ์คือเราเคยเจอลูกค้าผู้หญิงท่านหนึ่งเป็นคนที่หน้ากลมเลย ไว้ผมทรงไหน มันก็คือกลมเขาก็เลยอยากสร้างจรผม อยากบีบหน้าบีบขมับให้มันแคบลง อันนี้เราก็เลยแนะนำให้ปลูกผม เพราะฉะนั้นการปลูกผมตรงนี้มันก็ช่วยได้ อีกกรณีหนึ่งอันนี้เป็นเคสที่ผมเห็นแล้วรู้สึกความประทับใจ มีลูกค้าผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขามาพูดเลยนะครับว่าชีวิตเขาไม่ต้องการอะไรแล้ว แต่ความใฝ่ฝันเขาอยากมีหน้าม้าเป็นของตัวเอง เหตุผลที่เขาไว้ไม่ได้คือเขามีขวัญอยู่ด้านหน้า ทุกครั้งที่ตัดผมเมื่อไหร่ด้านหน้าปุ๊บผมมันจะขดแล้วมันจะกระดกใช้ไดร์ก็ไม่ได้ นอกจากต้องไว้ผมยาว เพราะฉะนั้นตำแหน่งหน้าม้ามันอยู่ประมาณนี้มันไว้ไม่ได้ เขาเคยไว้แล้วก็ต้องใช้เจลใช้อะไรมันก็ไม่ได้ ผลสุดท้ายก็เลยตัดสินใจปลูกผม ต้องเข้าใจว่าเทคนิคการปลูกผมเดี๋ยวนี้มันสามารถปลูกเพื่อความสวยงามได้ การปลูกผมเหมือนเรากำลังปลูกต้นไม้ปลูกข้าว คุณจะปักให้มันตรง มันก็ขึ้นตรง คุณจะปักให้มันเอียง 45 องศา 60 องศา มันจะขึ้นมาตามโครงสร้างที่เราปลูก การปลูกผมเทคนิคนี้มันไม่ใช่ปลูกเพื่อแก้ไขปัญหาแล้ว ปัจจุบันมันสามารถปลูกเพื่อศัลยกรรมสวยงาม สร้างบุคลิกภาพ สร้าง hairline ให้กับโครงหน้าได้เหมือนกันครับ